สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 สิงหา 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้เริ่มปล่อยรถใหม่1คันนะฮะก็จะเป็น Honda WAVE 125 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาเงินสดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับเงินสดนะฮะ Honda WAVE 125 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปสีดำแดงตัวนี้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะฮะ เดือนสิงหา 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้เลิกปล่อยรถใหม่1คันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Honda WAVE 125 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป 2024 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีดำแดงนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำข้างหน้านะฮะ แล้วก็ เบาะก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กทำมาทั้งหมดอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีดำแดงตัวนี้นะครับ สีขาวน้ำเงินนะครับ สีแดงแล้วก็สีเทานะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวนะฮะสำหรับเวฟ125 ตัวล้อแม็ก สีดำแดงตัวนี้นะฮะตอนนี้ราคาเงินสดร่วมจดทะเบียนนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสัง ตอนนี้เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ 59,500 นะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 59,500 นะครับ ข้างหน้าก็สวยมากนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะฮะไฟหน้า LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะครับ ปั๊มดิสสีเทานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบยางในอยู่นะครับ ตัวนี้ขนาดยางหน้านี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ นี่ฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีสีแดงเงาตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะฮะ ผ้าเบาะก็จะเป็นสีแดงนะครับตัดด้วยสีดำนะครับ ส่วนฝาครอบกุญแจก็จะเป็นสีแดงเงาแล้วก็ ฝาครอบเรือนไมล์ก็เป็นสีแดงเงาเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ระบบไมล์นี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะก็จะมี เกจ์น้ำมันนะฮะโหมดระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ในนี้เลยนะครับ เนี่ยสวยนะครับสีนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับนี่ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่ชอบโทน สีดำแดงนะฮะผมว่าสีนี้สวยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายนี่เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะฮะรถติดวันที่ 15 สิงหา 2567 นะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับลูกค้าซื้อแล้วนะครับ คันนี้ก็รอตรวจเช็คแล้วก็รอส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าจัดราคาเงินสดเลยนะครับ จ่าย 60,000 นี่มีทอน 500 นะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อป 2024 นะฮะ คันนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ 59,500 นะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็นเวฟ125 ตัวล้อแม็กสีดำแดง 2024 นะครับสีนี้สวยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะฮะสำหรับเวฟ125 นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันรุ่นนี้นะฮะก็อยู่ที่ 71.4 นะครับเติม 1.4 นี่ขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ 57,400 นะครับแต่ว่าของเราขาย 59,500 นะฮะเพราะว่าของเราก็โอนให้พร้อมทำทะเบียนทำพรบให้พร้อมนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะ หมายเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยภาพบอกก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีตะเข็บนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ เกียร์นี้เป็นเกียร์วนนะครับ1 ถึง 4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่ เราเหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะฮะไม่ต้องเหยียบถอยหลังก็ได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PGM-FI ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ สำหรับ Honda Wave 125 นี่ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรแบตเตอรี่รับประกันให้ 6 เดือนนะครับหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ถ้าตรวจเช็คตามระยะทางแล้วเครื่องยนต์มีปัญหานะฮะ ระบบหัวฉีดมีปัญหาก็สามารถเคลมได้นะฮะ เคลมได้ทั่วประเทศเลยนะครับตามศูนย์ Honda เลยนะครับ เคลมฟรีนะฮะไม่ต้องเสียตังค์นะเพราะว่า Honda เขารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ออกก็สบายใจได้นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะฮะถ้าใส่ก็ชุดตะกร้าหน้าก็371 บาทนะครับส่วนกันลาย161 บาทนะครับ แล้วก็ประกันรถหายก็ปีละ 950 บาทนะฮะ2ปี 1,300 นะฮะ สำหรับเงินสดนี่เราไม่ได้บังคับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับถ้าทำก็จ่ายเพิ่มอีก 950 บาท 1 ปีนะฮะถ้า 2 ปีก็ 1,300 นะฮะ ถ้าไม่ทำเลยนะฮะเอาแค่ค่า รถนะฮะรวมจดทะเบียนก็จ่าย 59,500 บาทนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามานะฮะหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะฮะที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ ของเราขายอยู่ที่ 59,500 บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ